ช่องนิทานฟังดี ขอเสนอ นิทานเรื่อง แม่สายหญิงกินผัว กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าปลายนา หมู่บ้านนี้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีลำธารเล็กๆ ไหลผ่าน และลมเย็นพัดโชยอยู่ตลอดปี ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ส่วนใหญ่เป็นชาวนา ชาวสวน อยู่กันฉันพี่น้อง ในหมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าแม่สาย แม่สายเป็นหญิงกำพร้า พ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเล็ก ถูกยายเลี้ยงมาอย่างเรียบง่าย จนเมื่อยายเสีย เธอก็อยู่ตามลำพัง เธอเป็นหญิงที่งามจับใจ ผิวขาวนวล ผมยาวดำขลับ ดวงตาเรียวหวาน แต่แฝงความเศร้าไว้ลึกๆ มักใส่เสื้อแขนยาวผ้าฝ้ายพื้นเมือง กับผ้าซิ่นลายเก่าๆที่เธอทอเอง แม้หน้าตาจะสะสวย แต่แม่สายกลับไม่ค่อยพูด เวลาใครทัก เธอก็ยิ้มบางๆ แล้วพยักหน้าเท่านั้น บางคนจึงคิดว่าหยิ่ง บ้างก็ว่าเธอเย็นชา แต่ในความจริง เธอเพียงไม่อยากพูดมาก เพราะกลัวจะเผลอพูดสิ่งที่คนอื่นจะเอาไปตีความผิด บ้านของแม่สายตั้งอยู่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านไม้ยกพื้นหลังเล็กๆ มีรั้วไม้ไผ่ล้อมรอบ ใต้ถุนบ้านมีฟืนเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ มีครกตำพริกกับเตาถ่านที่ยังอุ่นอยู่เสมอ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือสวนสมุนไพรที่ปลูกข้างบ้าน ทั้งใบเตย ตะไคร้ ขมิ้นชัน กระชาย ใบหนาด แม่สายใช้เวลาปลูกและดูแลอย่างทนุถนอม กลิ่นหอมของสมุนไพรลอยคลุ้งทุกเช้าเย็น เหมือนบ้านนี้มีเวทมนต์บางอย่างซ่อนอยู่ ผู้ชายในหมู่บ้านต่างแอบมองแม่สายด้วยสายตาชื่นชม หลายคนแอบฝันอยากเป็นเจ้าของหัวใจหินงาม แต่พอได้ยินว่าคนที่เคยเข้าไปจีบ ก็มักเงียบหายหรือเจอเหตุแปลกๆ บางคนถึงกับหกล้มกลางทุ่ง บ้างป่วยไม่ทราบสาเหตุ นานวันเข้าก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม่สายอีก เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเบาๆ จากปากแม่ค้าในตลาด แม่สายสวยก็จริงนะ แต่ขลังๆยังไงไม่รู้ หน้าตางี้คล้ายเจ้าแม่ป่ากล้วยเลยว่ะ แต่แม่สายไม่เคยตอบโต้อะไร เธอเพียงยิ้มจางๆ จากนั้นก็หันหลังกลับเข้าบ้านอย่างสงบนิ่ง ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ใบหน้านิ่งเฉยนั้น เธอเองก็เหงาและเฝ้ารอ เหมือนคนธรรมดาทั่วไป รอใครสักคนที่จะไม่ตัดสินเธอจากเสียงลือเสียงเล่าอ้าง หลังจากที่แม่สายใช้ชีวิตตามลำพังอยู่หลายปี วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อบุญเรือง ย้ายเข้ามาทำไร่ทำนาอยู่ในหมู่บ้านปลายนา บุญเรืองเป็นชายหนุ่มผิวเข้ม หน้าตาซื่อๆ แม้จะไม่ได้ร่ำรวย แต่ขยันขันแข็ง เขาเห็นแม่สายที่ตลาดในวันพระวันหนึ่ง แม่สายไม่ได้ยิ้มให้เขาเหมือนหญิงอื่น แต่แววตานิ่งสงบของเธอกลับทำให้ใจเขาสั่น บุญเรืองเริ่มไปช่วยงานเล็กๆ ที่สวนสมุนไพรของแม่สาย รดน้ำ หาบปุ๋ย ตัดใบตะไคร้ จากคนเงียบๆ แม่สายเริ่มเปิดใจยิ้มนิดๆให้เขา ไม่นานนัก ทั้งสองก็แต่งงานกันเงียบๆ ไม่มีขบวนขันหมาก ไม่มีวงกลองยาว มีเพียงขันใส่ข้าวเหนียว หมูทอด และใบตองสามแผ่น ตามประเพณีชาวนาเรียบง่าย ชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่เรียบง่าย แม่สายตื่นแต่เช้า หุงข้าว ต้มน้ำสมุนไพรให้สามี บุญเรืองก็ออกไถนา เลี้ยงควาย ไม่เคยบ่นสักคำ แม้บ้านจะเงียบ แต่มีความอบอุ่น อ่อนโยนอยู่ในทุกวัน จนกระทั่งคืนนั้น ฟ้าคำราม เสียงฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทาง ควายในคอกร้องเสียงหลง บุญเรืองรีบคว้าเสื้อผ้าแล้วบอกภรรยาว่า ข้าไปดูควายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะเมีย แม่สายจับแขนเขาไว้แน่น ดวงตาเธอสั่นไหว เหมือนลางร้ายกำลังกระซิบ อย่าไปตอนนี้เลย ฝนมันแรงนัก แต่บุญเรืองยิ้มและยกมือแตะหน้าผากเมีย ข้ารู้ว่าท่านห่วง แต่ควายนั่นมันก็ชีวิตเหมือนกัน แล้วเขาก็หายไปในสายฝน แม่สาย รอ รอจนรุ่ง ควายยังอยู่ในคอก แต่ว่าบุญเรืองไม่กลับมา ชายชาวบ้านช่วยกันตามหา สุดท้ายพบบุญเรืองนอนแน่นนิ่งอยู่ในคลองท้ายหมู่บ้าน ใบหน้าเขานิ่งเหมือนคนนอนหลับ ไม่มีร่องรอยการดิ้นรน จมน้ำตาย หมอในหมู่บ้านว่าอย่างนั้น แต่บางคนเริ่มกระซิบ ไอเรืองมันว่ายน้ำเก่งจะตาย ทำไมถึงจม หรือมันหัวใจวาย หรือว่าอยู่กับแม่สายนานๆแล้วตายจริงๆวะ เสียงลือเริ่มหนักขึ้น แม่ค้าในตลาดเริ่มสุบซิบข้างหูลูกค้า เห็นหน้าสวยๆอย่างนั้นนะ น่ากลัวจะขลัง อยู่กับผัวไม่ถึงปีก็ตาย แม่สายไม่ได้ร้องไห้ออกมาเสียงดัง เธอเพียงแค่นั่งนิ่ง มองสายฝน เหมือนพยายามมองหาคำตอบที่ไม่มีใครมอบให้ ตั้งแต่นั้นมา ชื่อของแม่สายเริ่มถูกเรียกขานลับๆว่า หญิงกินผัว หลังการจากไปของบุญเรือง แม่สายกลับมาอยู่ลำพังอีกครั้ง เธอเงียบกว่าเดิม ไม่ค่อยไปตลาด ไม่ทักใคร ไม่สบตาใคร แต่ยังคงหุงข้าว ตัดสมุนไพร และตากใบเตยอย่างเดิมทุกวัน หลายคนเริ่มมองว่าเธอเป็นหญิงต้องคำสาป เด็กๆ มักแอบชะโงกดูบ้านแม่สายแล้ววิ่งหนี นั่นบ้านหญิงกินผัว อย่าเข้าใกล้ เดี๋ยวซวย แต่แล้ววันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่ออินก็ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้าน อินเป็นช่างไม้ใจดี ร่างสูงใหญ่ เสียงทุ้มๆ ขี้เล่น เขาไม่รู้เรื่องราวในอดีตของแม่สายมากนัก หรือรู้แต่ไม่สนใจ อินแวะมาซื้อสมุนไพรจากแม่สายบ่อยๆ เอาไปต้มน้ำอาบ เพราะบ่นว่าปวดเมื่อย แม่สายเพียงยื่นห่อสมุนไพรให้เงียบๆ อินยิ้มแย่ๆ แล้วลูบหัวตัวเอง ขอบใจเน้อแม่สมุนไพรแห่งปลายนา ไม่นาน อินก็มาขอแม่สายแต่งงาน ทั้งที่ชาวบ้านพยายามเตือน เอ็งแน่ใจเหรอวะ คนก่อนก็ตาย เอ็งอย่ามั่นใจเกินไป แต่เขายืนยัน ข้าไม่เชื่อเรื่องซวย ข้าเชื่อแค่ใจคน แม่สายกับอินแต่งงานกันในฤดูแล้ง บ้านไม้หลังเดิมมีเสียงหัวเราะ แม่สายเริ่มยิ้มให้บ่อยขึ้น มีรอยยิ้มในดวงตา อินซ่อมบ้าน ทำโต๊ะไม้ ทำรางน้ำใหม่หลังคา เขาร้องเพลงไป ทำงานไป เหมือนลบเงาอดีตของแม่สายได้ทีละนิด แต่แล้วคืนหนึ่งในปลายฤดูร้อน อินนั่งแกะไม้ทำรางน้ำอยู่ในครัว แม่สายกำลังตำสมุนไพรอยู่ข้างบ้าน จู่ๆ ได้ยินเสียงร้องสั้นๆ อ้อย เธอวิ่งเข้าไปในครัว เห็นอินนอนจมเหงื่อ ใบหน้าเริ่มซีด มือกุมข้อเท้า มีรอยเขี้ยวเล็กๆสองจุดขึ้นชัด มุมห้องมี งูเห่า ตัวใหญ่ นอนขดตัวอยู่ใต้กระด้ง แม่สายคว้าไม้ไล่งูออกจากบ้าน จากนั้นรีบก่อไฟต้มน้ำร้อน บดรากบัว รากกระเพรา ใบหนาด เขียนยันกันพิษ แล้วรีบเอาน้ำสมุนไพรกรอกปากอิน เธอพยายามทุกอย่าง ป้อนยา ถูเท้า เอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัว แต่แววตาของอินเริ่มพร่ามัว เขายื่นมือมาแตะแก้มแม่สายเบาๆ ข้า ข้าอยากอยู่ต่อนะ จากนั้นเขาก็หมดลมหายใจ คืนเงียบสนิท ฝนไม่ตก แต่เสียงจิ้งหรีดก็ฟังดูเศร้าเหลือเกิน รุ่งเช้า ข่าวแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน อินตายเพราะงูเห่าฉก ชาวบ้านบางคนสงสารแม่สาย แต่เสียงซุบซิบก็ตามมาไม่ห่าง มันอีกแล้ว อีกคนแล้ว งูเห่าก็ยังจะเลื้อยเข้าบ้านมัน นี่มันใช่เรื่องปกติหรอ จากแม่สายกินผัว เสียงลือเริ่มเปลี่ยนเป็น แม่สายต้องมีของแน่ๆ หญิงคนนี้ขลัง ไม่งั้นผัวจะตายติดติดกันได้ไง แม่สายไม่พูดอะไร แค่ก้มหน้าตำสมุนไพรต่อ มือของเธอมีแต่รอยแผลจากการตำน้ำยาเมื่อคืน แต่น้ำตาไม่มีสักหยดให้เห็น หลังจากสูญเสียสามีถึงสองคนติดติดกัน แม่สายก็กลายเป็นหญิงที่ถูกหลีกเลี่ยงมากที่สุดในหมู่บ้านปลายนา แต่แม้จะเจ็บปวดและโดนกล่าวหา แม่สายกลับไม่เคยพูดโต้ตอบใคร เธอยังคงตื่นแต่เช้า หุงข้าวตำสมุนไพรเงียบๆตามเดิม และในที่สุดก็มีคนกล้าเดินเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง เขาคือพ่อแสน ข้าราชการเกษียณอายุผู้เคร่งครัดและเจ้าระเบียบ พ่อแสนอาศัยอยู่กับหลานชายในอำเภอ แต่ป่วยบ่อยและต้องการอากาศบริสุทธิ์ จึงย้ายมาเช่าบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน เขาเห็นแม่สายขณะเธอกำลังตัดใบฟ้าทลายโจรในสวน ท่าทางเรียบง่ายของเธอดึงดูดสายตาชายชรา พ่อแสนเป็นคนมีระเบียบในชีวิต แต่ข้างในก็ซ่อนความเหงาและความอ่อนโยนไว้ เขาเริ่มพูดคุยกับแม่สาย ขอซื้อสมุนไพร ไปจนถึงขอให้เธอมาช่วยดูแลบ้านบ้าง ความผูกพันค่อยๆก่อตัวจากคำถามง่ายๆ วันนี้ร้อนนะ ท่านไม่ปวดหัวหรอ สมุนไพรนี่ช่วยลดความดันได้ไหม แม่สายไม่ได้ตอบมากนัก แต่ความเงียบของเธอกลับไม่ทำให้พ่อแสนรู้สึกอึดอัด ตรงกันข้ามมันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ไม่นาน พ่อแสนก็เอ่ยปากขอแม่สายแต่งงาน แม้จะต่างวัยมาก แต่เขาพูดเสียงหนักแน่นว่า ข้าอยากให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีคนดูแล ไม่ใช่คนทำกับข้าว แต่คนที่ใส่ใจจริงๆ แม่สายเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้า งานแต่งไม่มีดนตรี ไม่มีญาติ มีเพียงพ่อแสน แม่สาย และขันข้าว วางบนผ้าใบตอง แค่นั้น พอแล้ว คืนแรกหลังแต่งงาน พ่อแสนยังคงจดบันทึก ตรวจตัวยา และดื่มน้ำสมุนไพรที่แม่สายต้มให้ แม่สายยิ้มบางๆ ขณะเก็บผ้าขาวม้าให้เขา คืนนี้ดูสงบ ราวกับทุกอย่างจะดีขึ้นเสียที แต่ในยามดึก แม่สายสะดุ้งตื่นด้วยความรู้สึกประหลาด เธอเอื้อมมือไปจับแขนสามีเบาๆ แล้วต้องชะงัก พ่อแสนนอนแน่นนิ่ง ไร้ลมหายใจ ดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย เหมือนตกใจอะไรบางอย่างก่อนหมดสติ แม่สายเขย่าร่างของเขา สั่นเทา มือของเธอเย็นเฉียบ เสียงนกกลางคืนร้องหวิวหวิว เหมือนรับรู้ถึงบางสิ่ง รุ่งเช้า หมอจากตำบลมาตรวจ วินิจฉัยว่า หัวใจวายเฉียบพลัน อาจเป็นเพราะความดันสูงเกินไป แต่ชาวบ้านไม่ฟังหมอ พวกเขามองหน้ากันแล้วยักไหล่ ผัวคนที่สามแล้วนะ ถ้าเป็นข้า ข้าก็ใจวาย ถ้ามีเมียหน้าขรึมแบบนั้นนอนข้างๆทุกคืน ไม่ใช่หญิงกินผัว ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆ เสียงลือคราวนี้ไม่ได้เบา ไม่ได้แอบ มันกระจายไปทั้งตลาด ทั้งในวงเล่า วงหมากรุก แม่สายกลายเป็นตัวอัปมงคลอย่างเต็มตัว แต่แม่สายไม่เคยเถียง ไม่เคยชี้แจง เธอยังคงอยู่ในบ้านไม้หลังเดิม คอยต้มน้ำร้อน คอยตำสมุนไพรเหมือนเดิม เธอเพียงแค่ถามตัวเองในใจ หรือจริงๆ เราเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว หลังจากการตายของพ่อแสน ชายชราที่เคยดูเข้มแข็ง กลับกลายเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณในคืนที่เงียบงัน ชาวบ้านไม่คิดอีกแล้วว่านั่นเป็นแค่ความบังเอิญ ไม่ใช่โชคร้าย ไม่ใช่เวรกรรม แต่คือคำสาป แม่สายไม่เคยโต้แย้ง ไม่พูดอะไรเลย นั่นยิ่งทำให้เรื่องราวลึกล้ำ จากเดิมที่ชาวบ้านเคยเรียกชื่อเธอด้วยความเคารพว่า แม่สายคนงาม ตอนนี้กลายเป็น ยายขรึม หญิงกินผัว พ่อค้าแม่ค้าบางคนเริ่มเปลี่ยนทางเดินเมื่อเห็นแม่สายมาที่ตลาด อย่ามองตา เดี๋ยวซวยติดมา เขาว่ากันว่าแค่เงาเธอผ่าน ผัวที่บ้านก็ไข้กิน บางคนถึงกับพึมพำคาถากันซวยในลำคอ แม้กระทั่งเด็กเล็กในหมู่บ้าน เมื่อเห็นแม่สายเดินมา ก็จะหลบหลังแม่แล้วกระซิบว่า แม่ นั่นผีหรือคน แม้ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้า แต่ลับหลัง แม่สายถูกขับไล่ออกจากหัวใจคนทั้งหมู่บ้าน แต่แม่สายก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง เธอตื่นแต่เช้า จุดเตาถ่าน ตากใบมะกรูด บดรากขมิ้น ใช้ชีวิตเงียบๆอย่างเดิม บ้านของเธอเงียบ เงียบเสียจนบางคนบอกว่า นั่นบ้านคนหรือศาลพระภูมิกันแน่ ต้นตะเคียนท้ายบ้านแม่สาย เริ่มถูกมองว่ามีของ เสียงจิ้งจอกหมาเห่าในเวลากลางคืน ถูกโยงเป็นลางร้าย แม้แต่แมวในหมู่บ้าน หากหลงเข้าไปในรั้วบ้านแม่สาย ก็จะไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปตามกลับ คำสาปค่อยๆกลายเป็นความจริงในจินตนาการของชาวบ้าน แม้ไม่มีหลักฐานใดๆ แต่คนทั้งหมู่บ้านเชื่อ ด้วยสายตา ด้วยความกลัว ด้วยความไม่เข้าใจ ค่ำนั้น แม่สายยืนมองฟ้ายามเย็น ท้องฟ้าย้อมแดงเหมือนเลือดอาทิตย์ตก เธอยืนเฉยๆ ข้างสวนสมุนไพรที่เขียวชอุ่ม สายลมเย็นพัดโชยผมหยักโศกยาวของเธอพริ้วไหว เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าในใจเธอพูดว่าอะไร บางทีหญิงสาวผู้นี้ก็แค่กำลังรอ ใครสักคนที่ไม่ตัดสินเธอด้วยคำพูดของคนอื่น เย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าครึ้ม ฝนตั้งเค้า กลิ่นดินโชยมาแต่จมูก เสียงลมพัดยอดกล้วยโบกไหวไปทั่วป่าท้ายหมู่บ้าน แม่สายกำลังเก็บใบตะไคร้ที่ตากไว้ริมรั้วอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นใต้ถุนบ้าน ชายหนุ่มร่างผอม ใส่เสื้อยืดซีดขาดขาดสะพายกระเป๋าผ้าขาดใบหนึ่ง ในมือมีเสื่อม้วนและหมอนใบเล็ก เขาเปียกโชกและดูเหน็ดเหนื่อยเต็มที ขอ ขออนุญาตหลบฝนหน่อยครับ เขาพูดพร้อมยกมือไหว้ แม่สายไม่ได้ตอบอะไร เธอแค่พยักหน้าเบาๆ แล้วเดินเข้าบ้าน ปล่อยให้ชายหนุ่มนั่งอยู่ใต้ถุน คืนนั้น ฝนตกหนัก เสียงน้ำไหลจากรางน้ำหยดลงถังไม้เป็นจังหวะ ชายหนุ่มนอนขดตัวใต้ผ้าขี้ริ้ว แต่กลับรู้สึกอบอุ่นใจอย่างแปลกประหลาด เช้าวันรุ่งขึ้น แม่สายยื่นขันน้ำอุ่นกับกล้วยตากให้เขา ไม่มีคำพูด แต่ชายหนุ่มรับด้วยรอยยิ้มและดวงตาซาบซึ้ง เขาบอกชื่อว่าแสง เป็นชายพเนจรที่ไม่มีหลักแหล่ง รับจ้างทั่วไป เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย ครั้งนี้ตั้งใจจะเดินทางต่อไปฝั่งอำเภอใหญ่ แต่ฝนฟ้ากลั่นแกล้ง จึงหลงทางมาถึงปลายนา แสงเห็นสวนสมุนไพรรกเล็กน้อย จึงอาสา ให้ผมช่วยถอนหญ้าตัดแต่งให้นะครับ แลกกับข้าวสักมื้อก็ยังดี แม่สายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แสงเริ่มลงมือทำงานทันที ไม่บ่น ไม่เร่ง ไม่พูดมาก แล้ววันต่อมาก็ทำเหมือนเดิมอีก จนกลายเป็นว่าเขาอยู่ต่อโดยไม่มีใครไล่ หลายเดือนผ่านไป แสงเริ่มรู้จักวิธีเก็บสมุนไพรแบบแม่สาย รู้ว่าใบไหนต้มน้ำอาบ ใบไหนแก้ไอ รู้ว่าแม่สายไม่ชอบเสียงดัง แต่ชอบนั่งฟังเสียงลม เขาเริ่มทำงานแทบทุกอย่างในบ้าน ทั้งฟืน ทั้งครก ทั้งสวน แม่สายยังคงนิ่งเหมือนเดิม แต่บางครั้งแสงเห็นเธอยิ้มมุมปาก บางครั้งเธอพยักหน้าให้อย่างอบอุ่น แล้วเมื่อเขาป่วยเล็กน้อย เธอก็ต้มน้ำสมุนไพรให้ดื่ม เธอวางมือไว้บนหน้าผากเขาเงียบๆ ไม่มีคำพูดใด แต่กลับสบายใจอย่างน่าประหลาด พี่สายครับ แสงพูดขณะนั่งเหล่าด้ามจอบหน้าบ้าน บางทีคนเราไม่ได้ต้องการคำพูดมากหรอกนะ แค่มีใครสักคนที่อยู่ด้วย แล้วรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวก็พอแล้ว แม่สายไม่ตอบ แต่คราวนี้เธอยิ้มเต็มริมฝีปากครั้งแรกในรอบหลายปี ชาวบ้านเริ่มได้ยินข่าวว่า มีผู้ชายเข้าบ้านแม่สายอีกคนแล้ว บางคนส่ายหน้า บางคนถอนหายใจ บางคนถึงกับบอกว่า น่าสงสารมันจริงๆ มันคงไม่รู้สินะ ว่าเมียใหม่มันน่ะ ชื่อว่าหญิงกินผัว เสียงซุบซิบในตลาด ดังขึ้นพร้อมกับเสียงข้าวสารกระทบกระด้ง แกรู้ยัง ไอ้แสงมันจะขอแต่งกับแม่สาย ฮะ มันไม่รู้หรอวะ เมียคนนี้กินผัวไปตั้งสามศพแล้ว หรือรู้แล้วแกล้งโง่ หรือมันไม่มีหูฟัง ในเช้าวันนั้น ตลาดหมู่บ้านปลายนาเงียบลงอย่างผิดปกติ แม้จะเป็นวันพระ แต่ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครชวนคุย เพราะทุกคนกำลังเฝ้ารอดู งานแต่งงานของคนที่อาจตายอีกคน แม่สายกับแสงแต่งงานกันแบบเงียบๆ ไม่มีขบวนขันหมาก ไม่มีญาติ ไม่มีวงดนตรี มีเพียงขันใส่ข้าวเหนียว น้ำพริก กับไข่ต้มสามใบ วางเรียงอยู่บนใบตองกลางเรือน แสงยิ้มกว้าง พูดเสียงดังด้วยความภาคภูมิใจ ข้ารู้ทุกอย่าง แต่ข้ารู้มากกว่านั้นด้วย ว่าแม่สายเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลก แม่สายยังคงนิ่งเหมือนเคย แต่รอยยิ้มของเธอนั้นอบอุ่นและลึกซึ้งที่สุดตั้งแต่เคยมีมา หนึ่งเดือนผ่านไป ชาวบ้านรอข่าวร้าย แต่ไม่มี แสงยังยิ้ม หน้าตาดี เดินหิ้วตะกร้าผักเข้าตลาดเหมือนคนปกติ สามเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มไม่แน่ใจ แสงกลับอ้วนขึ้น สีหน้าเปล่งปลั่ง ฟันขาวจนบางคนหมั่นไส้ หรือมันใช้สมุนไพรของเมียขัดฟันทุกวันวะ หกเดือนผ่านไป ยังไม่มีใครตาย ไม่มีงู ไม่มีฝน ไม่มีความเงียบอาฆาต มีแค่เสียงหัวเราะของแสงที่ดังออกมาจากสวนท้ายบ้าน มันกล้าขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้แสง จะเก่งไปถึงไหนเนี่ยไอ้แสง ครบหนึ่งปีเต็ม แสงยังอยู่ดี ไม่เพียงเท่านั้น เขาแข็งแรงขึ้น ไม่มีโรคประจำตัว กินเก่ง หลับสบาย ขยันช่วยงานบ้าน ทำสวนสมุนไพรด้วยความใส่ใจ ราวกับเป็นของตัวเอง แม่สาย แม้ยังพูดน้อย แต่แววตาของเธออ่อนโยนขึ้น บางทีชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านเธอ จะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของผู้ชายคนหนึ่ง ปนกับเสียงครกตำพริก และกลิ่นน้ำมันมะกรูดลอยออกมา เอ็งว่ามันรอดได้ไงวะ หรือจริงๆแล้วคำสาปมันหายไปแล้ว หรือไม่ก็ไอ้แสงมันมีของกัน แสงเดินยิ้มเข้าตลาดอีกครั้งในวันพระ ถือขวดน้ำสมุนไพรของแม่สายมาขายด้วย แม่ค้าถามเล่นๆ เอ็งไม่กลัวตายหรอ แสงยิ้มกว้างยกขวดขึ้น อยู่กับเธอไม่เคยมีวันไหนที่รู้สึกว่าอยากตายเลยแม้แต่นิด เช้าวันนั้น ตลาดหมู่บ้านปลายนาเหมือนจะคึกคักเป็นพิเศษ เพราะข่าวลือที่ว่าชายชื่อแสงยังมิตาย แม้จะอยู่กับหญิงที่คนทั้งหมู่บ้านเรียกกันลับๆว่าหญิงกินผัวมาครบหนึ่งปีเต็ม วันนี้มันจะมาอีกไหม ข้ารอถามมันให้รู้เรื่องเลย หรือมันจะโดนของจนพูดไม่รู้เรื่องไปแล้วก็ไม่รู้ แต่แทนที่จะแอบหลบสายตา แสงกลับเดินเข้าตลาดอย่างมั่นใจ มือหนึ่งถือกระเป๋าผ้า อีกมือหนึ่งหิ้วขวดน้ำสมุนไพร ใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่หน้าตาสดใส ใจดี แม่ค้าหลายคนแอบมองและกระซิบกันเบาๆ แสงเห็นทุกสายตา แต่กลับยิ้มกว้างอย่างไม่หวั่นไหว เขาเดินไปกลางตลาดแล้วยกมือขึ้นพูดเสียงดัง ทุกคนครับ เสียงตลาดเงียบลงทันที แม่ค้า คนขายผัก ชายแก่ เด็กน้อย หยุดทุกกิจกรรม แล้วหันมามอง แสงยิ้มเต็มหน้า พูดอย่างภูมิใจว่า อยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงยังไม่ตาย เพราะเมียผม เธอไม่ได้กินผัวอย่างที่ทุกคนว่า แต่เธอกินใจ ผัวได้เก่งที่สุดต่างหาก เสียงฮือฮาเริ่มดัง แต่แสงยังพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกเช้า เธอหุงข้าวให้ผมกิน ทุกค่ำเธอต้มน้ำสมุนไพรให้ผมดื่ม เวลาเหนื่อย เธอก็นวดให้เงียบๆไม่พูดอะไร ตอนป่วย เธอก็ทายาให้ทั้งคืน ไม่เคยหลับก่อนผมเลย แต่ผัวคนก่อนๆของเธอไม่เคยฟังเลย บางคนฝนตกก็ยังจะออกไปลุยน้ำ บางคนถูกเตือนเรื่องงูก็หัวเราะใส่ บางคนไม่เคยกินยาตามที่เธอเตรียมไว้ให้ด้วยซ้ำ เขาหยุดแล้วหันไปรอบๆตลาด สบตาทุกคนอย่างกล้าหาญ แต่ผมน่ะฟังทุกคำ ไม่ใช่เพราะกลัวตายหรอกนะครับ แต่เพราะผมรักเธอ ทั้งตลาดเงียบสนิท แม่ค้าขายหน่อไม้เผลอปล่อยขาในมือลงพื้น ลุงข้างร้านปลาร้าอ้าปากค้าง เด็กๆที่เคยกลัวแม่สายกลับยิ้มแล้วมองหน้ากัน แม่สายเดินตามมาช้าๆ ไม่พูดอะไร ยืนอยู่ข้างหลังแสงอย่างสง่างาม สวมผ้าซิ่นเก่ากับเสื้อคอกระเช้าขาวสะอาด ดวงตาของเธอมีน้ำตาซึม จากนั้นแม่ค้าคนหนึ่งหัวเราะขึ้นก่อน โอ้ย ที่แท้ก็ไม่ได้กิน แต่รักจนล้น เสียงหัวเราะดังตามมาเหมือนสายฝนแรกหลังฤดูแล้ง บรรยากาศตลาดเปลี่ยนไป คนที่เคยมองแม่สายด้วยความกลัว เริ่มยิ้มให้ บางคนเดินมาอุดหนุนน้ำสมุนไพร บางคนเริ่มพูดชื่อแม่สายด้วยเสียงที่อ่อนโยนขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครเรียกแม่สายว่า หญิงกินผัวอีกเลย เธอกลายเป็นแม่สายแห่งสวนสมุนไพร และเมียยอดรักของไอ้แสงแทน